เนี่ยวันนี้พาลูกค้ามาเยี่ยมชมรถช่างไก่นะครับ เจ้าคันนี้
สบายนะ
นี่ครับ
กะเอาไม้ค้ำนี่เอาอย่าไปปะยางนะ นี่ยางข้างนี้มันนั่น
พอดีรถ เราไม่ได้ใส่รถจอดไว้
ทำมาได้หลังยากี่เที่ยวสองเที่ยวนะ
โครงนี่เป็นโครงกระทิงแดง โครงกระทิงแดง ลงไปให้รู้ช่างทองสุขไปเฮ้อก่อแปลงเฮ้อ30,000
30,000ปลายเนาะ
<laughs> โครงเขาพร้อมนะ
เออโค้งของเขา
โครงของเขานี่เฉพาะค่าแปลงนี่นะ30,000นี่นะ
โค้งเขาก็เกี่ยงเขา
โครงเกียงเขา
แต่ทำคนละสูตรเลยนะ
คนละสูตรนะ
บ้านหันสูตรหนึ่งบ้านนะ
อ๋อ บ่
สั่งซุกทำ
บ้าน สูตรทางบ้านทางเหนือทางพวกนั้นเขาจะเอาแบบเขาจะเอาเคียงไว้หลัง
เออ
คือเคียงเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดิม แต่รถคันนี้นะถ้าเกิดว่า วันใดวันหนึ่งวันหน้าที่เกิดว่าเขาอยากจะทำผ่านไถหลังเขาสามารถที่จะแกะตัวนี้ออก
เราได้เนี่ยถอดน็อต
ถอดน็อตออก ถอดออกได้
เอานี่ออก
แล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาออกไปทำแปลงเป็นรถด้านหน้าได้นะ ถ้าเขาถอดออก รถอีหาบที่เคยเห็นก็คือว่าเคียงมันจะอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ที่นั่งเนี่ยอยู่ทางด้านหน้า แต่นี่เป็นรถไถอีหาบ
ไถครับ
รถไถอีหาบ แต่รถแบบนั้นนะเอามาไถมาได้ เพราะว่าเครื่องมันอยู่ทางหลัง
ทำให้พยายามห่อแล้วผม เดี๋ยวก็อย่าไปปะยางให้
เครื่องมันอยู่หน้าเออ
มันเป็นรถไถ กึ่งอีหาบ ข้อดีข้อเสียมันจะแตกต่างกัน ไอ้ดุมล้อหน้านี่มีเป็นหกหูนะ น่าจะเป็นของมิตซูกับของตัวไอ้โตโยต้าดุมน่าจะเป็นดุมโตโยต้าหกหู
ใส่ได้หมดอะไอ้รถ ที่อัพรถไหนใส่ได้หมดอะ
ไอ้ลุงไอ้ตัวนี้มันเป็น ET มันเป็น TG เนาะเนี่ย เคียง TG มันเป็น ET น่ะ เออ TG
ยืมก็มาเนี่ย
อ๋อ TG 110ก็เรียกว่า ET น่ะประมาณปัจจัยเนาะ เป็น TG ตั้งแต่ที่เอามาให้ผมเอามาให้ผมดูเขาแล้วไม่ได้เอาไปเก็บพูดเลย
บ่ได้เก็บก็เอาจอดไว้นี่ก็เอาไม้มาค้ำอีกเอาไปปะยาง
เออ
เดี๋ยวเราไปหลักหญ้าเด่นนะเพราะรถเนี่ยมันเข้าป่าหญ้าบ่ได้นะก็เลยผมมีเวลา เบื่อกัใส่หันใส่นี่อยู่บื้อนี้มาส่วง นายกหาเสียงก็ได้ก็เลยบ่มีเวลาไปไหนเลย
มา
นี่เกียร์ปะ
ครับ
นี่ระบบเกียร์ นี่ระบบ คลัตช์ระเบรก
นี
คลัตช์กับเบรก
่ขึ้นสายพาน
ห้องสะพานคลัตช์กับเบรก ห้ามอันนี้เขาเร่ง ห้ามเลี้ยวห้ามล้ออะไรกัน
นี่อันยกสายพาน อันนี้เกียร์
นี่เกียร์
นี่เกียร์
มีกี่แก้วลุงเนี่ย
สาม
สาม
สามเกียร์เดินสามรวม
เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
แล้วก็ถอย
แล้วเกียร์ถอย
อ๋อ
อย่างแรกเดินหน้าถอยหลังนะเกียร์เนี่ย เขาได้สองเกียร์
นี่แหละกำลังดีรถขึ้นเขาถ้าว่า
นี่วิ่งป่าเพิ่งก็ใส่เกียร์สองเอา
บอก
ไว้
อยากขึ้นดอยมันรุด ผมเล่นมานะ
เออ
นี่สามเกียร์
นี่แค่เกียร์หนึ่งถ้าบรุษอ่ะ เนี่ยคือปะเตะ
กระทิงแดงนี่บ่ค่อยลดเท่าไหร่
นี่ซื้อมา19,000 19,800ครับตอนนั้น10 กว่าปีแล้วผมซื้อมา มาขึ้นดอยนะ ดีบอก ฮักใส่ตะลิง ฮักใส่ตะลิงกับเมียโบอยู่แต่ตัวนี้กันนะ แกดเดียวเนาะ
อืม
ลึบเลย
โอ้
ตู้จักไม่นี่จะได้
อย่างนั้นบนนั้นใส่นั่นนะใส่สายพานนะ
นี่สามเกียร์
กระปุกขาวมันลงดอยอะ สายพานรุดนะ รถสมัยก่อนมันบ่มีเบรกเนาะวะ
ไม่เบรกอะ
เออ รถหลักไอ้เทเลอร์วะ
โอ้นี่ห่วงสองไหนวะ